สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามีน ราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะ งานเด่นแล้วก็เลขนำโชค งานเงินสุขภาพโชคลาภและเลขนำโชคนะคะ ให้กับชาวลัคนามีนราศีมีน ลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่าง สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะคะว่าคุณเกิดนะคะในลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง นะคะ เป็นคำพูดปกติเลยของส้มนะคะ เพราะว่าให้คุณการดู อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นจะดูดวงรวมทำไมนะคะ ก็คือดูดวงรวมเพื่อที่จะหยิบยกเอาสิ่งที่คุณคิดว่ามันตรงหรือว่าคำแนะนำของส้มอะค่ะนะคะ เมื่อคุณทราบอนาคตว่ามันอาจจะเป็นไปในทิศทางไหน มีวิธีการใดการกระทำใดที่จะปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นบ้าง ให้คุณนำไปหยิบยกเอาสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะดีกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการนำไปปรับใช้นะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากจะดูดวงกับส้มนะคะ หรือว่าอยากเรียนดูดวงออนไลน์กับส้มสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ทาง ไลน์ Facebook ไอ จี หรือว่า Twitter ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ เริ่มเลยนะคะ การงานก่อนนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่านะคะ ชาวมีนน่ะ คุณค่อนข้างที่จะ สงบสติอารมณ์ได้มากมากๆเลยนะคะ ในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Hermit หลายคนอาจจะกำลังตั้งใจเรียนนะคะ กำลังอยู่ในโลกส่วนตัวนะคะ กำลังพัฒนาความรู้อะไรบางอย่างนะคะ หรือกำลัง หาความรู้หรือกำลังมองคนอื่น หรือดูไอดอลของตัวเองอะไรก็ตาม ดูแบบเงียบๆนะคะ เป็นอารมณ์ที่ดูแบบเงียบๆว่าคนเก่งๆเขาทำงานกันยังไงนะ ฉันจะต้องพัฒนาตัวเองยังไงนะคะ จะเงียบขึ้น จะไม่กระตกกระตาก แลดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แลดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มี The Devil หัวกลับเข้ามาด้วยนะคะ คุณจะ ไม่ใจร้อนแล้วนะคะ การตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง อย่างที่บอกคุณสงบนิ่งได้มากขึ้นนะคะ ถึงแม้จะคุณจะรู้ว่ามีคนที่ไม่ชอบคุณในที่ทำงานเนาะ มีคนอิจฉาด้วยความที่เออคุณก็เป็นคนที่จริงๆทำงานได้ดีมากนะ คุณมีเซนส์ในเรื่องของลางสังหรณ์ในเรื่องของงานเป็นอย่างดี งานเด่นผุดขึ้นมาเลยใบแรกนะคะ ซึ่งนั่นก็คือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์นะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ การสั่งสอนผู้คนต่างๆ การช่วยเหลือผู้คนก็ได้ งานที่เกี่ยวกับการใช้เซนส์หมอดูก็ดีนะคะ เป็นงานที่ดีนะคะ คุณนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ คุณพยายามที่จะสงบนิ่งอย่างที่บอกเนาะ รู้แหละว่าใครคิดไม่ดีกับเรา แต่เราพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะเงียบนะคะ แล้วก็ เอ่อ พยายามที่จะไม่พูดไม่คุยไม่อะไรมากนะคะ เนี่ย เด็กถือไม้เท้าหัวกลับ แต่มันมีบางอย่าง ส้มมีความรู้สึกว่าชาวมีนส่วนใหญ่กำลังคิดถึงงานอะไรเก่าๆที่ตัวเองเคยทำ อาจจะอยากกลับไปทำก็ได้นะคะ เป็นงานเก่า เป็นคนในที่ทำงานเดิมๆนะคะ หรือลักษณะของงานเก่าๆที่เราเคยทำ อาจจะคิดที่จะอยากกลับไปทำในช่วงเดือนนี้หรือวางแผนในการที่จะกลับไปทำ นะคะ ในช่วงประมาณ ครึ่งเดือนหลังละนะคะ ต้องระวังการมีปัญหาหรือมีคนอยากมีปัญหากับเราในที่ทำงานสองถ้วยหัวกลับนะคะ เขาค่อนข้างจะไม่ฟังเราแล้วก็อาจจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องของเด็กถือดาบ นะคะ เด็กถือดาบหัวกลับด้วยนะคะ คือมีคนพยายามเลื่อยขาเก้าอี้เรานะ นะคะ หรือคดโกงเราในเรื่องเงินหรือมีปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วน มีการโกงกัน อันเนี้ยต้องระมัดระวัง มีการไม่ซื่อกันในเรื่องของการบริหารนะคะ หรือว่าเอ่อ ตัวเราด้วยที่อารมณ์ลึกๆจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่จะไม่แสดงออกให้ใครเห็นเลยนะคะ จะรู้แหละว่าคนที่แบบแลดูแบบว่า พูดคุยกับเราแล้วมีปัญหาอยู่เรื่อยๆ หรือพยายามที่พอเวลาที่เราแบบ present งานหรือว่าเราพูดอะไรแล้วเขาแบบไม่เห็นด้วยตลอดเลยอะไรแบบนี้นะคะ เออ หรือว่าเกลือเป็นหนอนอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะรู้สึกได้เอง คุณรู้แหละว่าเป็นใครนะคะ เพราะว่า มันมี The Hermit ขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ ลางสังหรณ์คุณ คุณรู้แหละว่าในที่ทำงานคุณอะใครที่ไม่โอเคกับคุณนะคะ แต่คุณไม่แสดงออกอะไรเลยนะคะ คุณจะพยายามทำตัวเองให้สดใส สี่ถ้วยหัวกลับ ทำตัวเองให้สดใส ถึงแม้ว่าในใจจะรู้สึกแบบไม่โอเคแล้วแหละ เบื่อผิดหวัง แต่ว่าคุณพยายามจะอัพตัวเองให้รู้สึกว่าแบบ เออ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไร ฉันรู้สึกดี ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง และคุณก็พยายามด้วยที่จะทำให้ตัวเองไม่หมกมุ่นอยู่กับคนที่ไม่ชอบคุณนะคะ ซึ่งส้มถือว่าเป็นพลังงานดีๆที่คุณพยายามเติมให้กับตัวเองนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ อืม ก็ต้องระวังแหละ พยายามที่เอ่อในช่วงปลายเดือนอาจจะมีการระงับยับยั้งอารมณ์ไม่ได้บ้าง เออ นะคะ ก็ถ้าทำเหมือนต้นเดือนได้ตลอดจะดีมากเลยนะคะ เออ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเนี่ยดีที่สุดเลยนะคะ มาดูกันในเรื่องการเงินนะคะ การเงินเนี่ยมีเงินที่ใช้จ่ายกับไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวคุณเอง หลายคนมีภาระเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ มีภาระนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ กับคนในครอบครัวนะคะ เอ่อ บางทีอาจจะมีในเรื่องของ คนในครอบครัวติดการพนันนะคะ สำหรับบางคนนะคะเนี่ย อืม นะคะ หรือกับตัวคุณเองก็ได้ นะคะ ระวังเนาะ การหลงผิด การนำเงินเอาไปใช้ การมีคนโกงเงิน ซึ่งว่ามีคนกำลังคิดที่จะโกงเงินคุณอยู่โดยการที่ เอ่อ มีการแบบมาขอร่วมหุ้นร่วมทุนแบบนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะแลดูดี เป็นคนที่แลดูดี เป็นคนใจบุญ เหมือนเป็นคนดีนะคะ แต่ว่าก็อย่าเชื่อถือให้มากนะคะ ในเรื่องการร่วมหุ้นร่วมทุนหรือเชื่อใจใคร ในเรื่องของการให้ยืมเงิน มีคนจ้องจะโกงเงินคุณเลยแหละคือถ้าได้เงินคุณมาไม่ว่าจะเป็นในการร่วมหุ้นร่วมทุนหรือว่าเป็นในเรื่องของการที่ให้ยืมเงินนะคะ เขาอาจจะโกงเงินคุณเลยนะคะ คือแบบตั้งใจมาโกงอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะนะคะ ตั้งใจมาหลอกอยู่แล้วแบบนี้ค่ะนะคะ ช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับคนรัก เลี้ยงข้าวอะไรประมาณนี้ เลี้ยงข้าวในเรื่องของอาหารการกินอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือชาวมีนอาจจะเป็นสายเปย์เสียเองนะคะ ซึ่งก็ใช่ค่ะ มันไม่ใช่เงินเยอะ แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้การเงินในช่วงปลายเดือนมีสะดุดได้นะคะ ในเรื่องของอาหารการกินต่างๆนะคะ อืม นอกนั้นนะคะไม่มีอะไรมากนะคะส้มมีความรู้สึกว่าจะมีอาการติดติดขัดขัดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคุณบางคนน่ะชาวมีนชาวมีนบางคนมีงานเสริมมีเงินที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกใจชื้นขึ้นมาได้บ้างในช่วงปลายเดือนนะคะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะโอเค สำหรับในเรื่องของ โชคลาภนะคะเดี๋ยวดูว่ามีมาจากทางไหนบ้างนะคะของชาวมีนนะมีเยอะไหมนะคะชาวมีนในเดือนนี้นะคะ เอ่อมีโชคลาภเรียกว่า ห้าสิบห้าสิบ นะคะ จะมีมาจากผู้ชายที่ทำงานหนักมากๆมีความเครียดความท้อที่อยู่ใกล้ตัวคุณเป็นคนรูปร่างสูงค่ะนะคะลักษณะแบบไหนก็ได้แต่รูปร่างแบบสูงมากๆสูงใหญ่นะคะอาจจะสูงอย่างเดียวไม่ใหญ่ก็ได้นะคะเป็นอายุเขาวันเกิดหรือว่าพศเกิดนะคะแล้วก็เป็นเจดีย์นะคะเป็นเจดีย์กลางน้ำนะคะถ้าไปไหว้เสริมดวงเสริมสิริมงคลเสริมโชคลาภอย่างนี้จะดีมากเลยนะคะหรือเป็นเกาะกลางน้ำอะไรแบบนี้นะคะเป็นเจดีย์หรือเป็นเอ่อสถานที่นะคะสำหรับการบูชาการไปกราบไหว้อยู่อยู่กลางน้ำจะดีมากเลยขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะเอามาดูเลขนำโชคนะคะชาวมีน เลขนำโชคคุณเลขอะไร ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเลขเก้าค่ะ เลขเก้านะคะเลขแปดแล้วก็เลขสิบห้าเลขเก้าเลขแปดและเลขสิบห้าค่ะนะคะเก้า แปด สิบห้า อีกอย่างหนึ่งนะคะ เก้า แปดแล้วก็หนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าขึ้นไพ่ชาวมังกรนะคะอาจจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้เนาะนะคะมาดูกันในเรื่องสุขภาพค่ะ เลขนำโชคส้มเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้นะคะ <laughs> โอเคเนาะ ถือว่าเป็นเลขดีของคุณในเดือนนั้นๆนะคะ มาดูสุขภาพของชาวมีนค่ะมีอะไรที่คุณต้องระมัดระวัง นะคะ คุณรู้ว่าคุณกำลังจะเป็นโรคอะไร คุณอาจจะอยู่ใกล้ แพทย์หรือพยาบาลที่มีคุณภาพแหละนะคะแต่มันก็ต้องระวังเพราะบางทีคุณไม่แน่ใจว่าคุณเป็นโรคนั้นจริงหรือเปล่าคุณอาจจะมีเซนส์แต่คุณอาจจะบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นไหมนะคะต้องระวังเรื่องโรคเบาหวานหรือโรคเครียดนะคะอาการบางคนต้องระวังไบโพล่าเลยนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเนาะพูดจริงๆนะคะระวังไบโพล่าอารมณ์สองขั้วแบบนี้นะคะแล้วก็เอ่อ อาการที่เกี่ยวกับอาการมึนหัวมวนท้องอันเกิดจาก อาหารเป็นพิษก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะมึนหัวมวนท้องค่ะลม ในกระเพาะนะคะเดินทางไม่ปกติเป็นเกี่ยวกับธาตุหนักเป็นเกี่ยวกับพวกตับ ไต อ่าสองอย่างปอดนะคะปอดตับหรือไตนะคะอะไรที่มันเป็นสองสอง นะคะไตไม่ได้มีสองอัน ปอดนะคะ ปอดไตประมาณนี้นะคะ เออ หรืออาจจะเป็นพวกตับก็ได้ ที่เกี่ยวกับพวกเอ่อไขมันในตับหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ความเครียดแหละนะคะ ส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของสายตายาวด้วยก็มีนะคะ ควีนถือดาบนะคะ เป็นเรื่องของความเครียดด้วยก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะบางทีเนี่ยการที่คุณเครียดมากเกินไปนะคะ เครียดมากเกินไปมันอาจจะทำให้คุณเหมือนคุณพยายามเก็บกดความร้อนไว้แต่มันยังมีอยู่ คุณไม่ได้ปล่อยวางออกไปหมด เพราะว่ามันมีไพ่ The Devil หัวกลับ มันอาจจะเป็นความร้อน อาการร้อนในหรือว่าเป็นอาการความดันโลหิตสูงก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณพยายามปล่อยวางอะนะคะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ทั้งหมด อืม นะคะ ต้องพยายามปล่อยวางให้ได้มากกว่านี้ <laughs> ถึงจะดีนะคะ คือปล่อยไปเลยอะค่ะ อย่าเก็บกดมันไว้ เพราะถ้าเก็บกดมันไว้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่า เออมันอาจจะทำให้เราเป็น เป็นโรคได้นะคะ เป็นความเครียดแล้วเป็นโรคต่อไปได้เนาะ เดี๋ยวมาดูไพ่นะคะ ไพ่ Oracle นะคะ Angel Power Wisdom Card แนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะนะคะ งานเงินสุขภาพทำอย่างไรให้ชีวิตคุณดีขึ้นในเดือนนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องนำไปใช้ทั้งหมดนะคะ เลือกเอาที่คิดว่าเหมาะกับตัวคุณนะคะ ถ้าคิดว่าเหมาะทั้งหมดก็เอาไปทั้งหมด ถ้าคิดว่าเหมาะบางอย่างก็เอาไปบางอย่างนะคะ ปรับใช้ให้เหมาะกับตัวคุณ Miracle Sound of Mistakes มันอาจจะมีเรื่องราวความผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วคุณก็พยายามที่จะตั้งสติทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในเดือนนี้ ไม่เป็นไรค่ะ จากความผิดพลาดจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนั่นก็คือบทเรียนนะคะ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ มันจะทำให้คุณบทเรียนเนี้ยมันจะทำให้คุณเติบโตขึ้น แล้วก็ทำสิ่งเดิมๆได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม แล้วไม่ผิดพลาดอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ไม่มีใครไม่ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดเนาะนะคะ แต่ก็อย่าบ่อย เออนะคะ พอผิดแล้วก็แก้ไขนะคะ manifest success นะคะอืม manifest success คือเขาบอกว่าให้คุณเอ่อเหมือนกับว่าพุ่งตรงไปที่เป้าหมายเนาะ มีความหวัง มีความศรัทธานะคะ การที่จะประสบความสำเร็จคุณต้องมองไปยังเป้าหมาย คือเหมือนกับว่ามองไว้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จยังไงให้มันเป็นภาพที่ชัดเจนนะคะ คุณอยากมีอะไร คุณอยากเป็นถึงขั้นไหน คุณอยากเป็นอะไร ภาพมันต้องชัด มองภาพนั้นให้ชัดนะคะ แล้วก็เดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นนะคะ ด้วยการกระทำ อืม แล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะ คือถ้าเราทำไปโดยที่มันไม่มีเป้าหมายอะนะคะ มันก็ มัน มันก็แบบไปไม่ถึงอะนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า อืม พอมันไม่มีเป้าหมายเราไม่รู้ว่าว่าเราจะ เราจะขับรถไปทางไหนอะ เราไม่มี เอ่อ ที่ที่เราจะไป นะคะ เออ แล้ว แล้วเราจะขับรถไปไหนมันก็วนอยู่แบบนั้นนะคะ เออ มันก็ไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะคะ แล้วมันก็อาจจะไม่ได้เพิ่มเติมในสิ่งที่เราควรที่จะเรียนรู้ด้วยนะคะ เพราะ เพราะพอไม่รู้เป้าหมายเราก็ไม่รู้ว่าควรที่จะเรียนรู้ หรือว่าควรที่จะเติมน้ำมันอะไรตรงจุดไหนเราไม่รู้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้รู้เป้าหมายก่อน อืม นะคะ เปรียบเสมือนการขับรถอะชีวิตอะนะคะ ที่ส้มเปรียบเทียบ self fulfilling prophecy นะคะ ทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ไพ่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอดูคนไหนนะคะ ที่มาบอกคุณในเรื่องของอนาคตของคุณ คุณเป็นคนกำหนดชีวิตตัวคุณเองนะคะ ส้มเพียงแต่บอกอนาคตนะคะ แต่คุณสามารถปรับเปลี่ยนมันให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ มันสามารถปรับได้ก่อนถึงเวลาเสมอนะคะ เมื่อคุณรู้อนาคตแล้วคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เป็น เอ่อ แบบที่ตัวคุณต้องการได้นะคะ แก้ไขก่อนได้นะคะ ปิดจุดอ่อนก่อนได้ อย่าแบบวัวหายแล้วล้อมคอกเนาะ อย่างนั้นไม่โอเค คุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตได้ด้วยตัวคุณเอง คุณเป็น เอ่อ ผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตเป็นหมอดูที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณมองภาพตัวคุณเองยังไง คุณมองภาพตัวคุณเองยังไง คุณก็จะเป็นแบบนั้น นะคะ คุณมองภาพตัวเองมีความสุขในอนาคตมีความหวังมันก็จะดีนะคะ แต่ถ้าคุณมองภาพตัวเอง เอ่อ เศร้าไม่โอเค มันก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มองแต่ภาพที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีๆนะคะ มันจะเป็นแรงดึงดูดที่ดีเลย ไม่มีอะไรที่จะเป็นแรงดึงดูดที่ดีที่สุดเท่ากับจิตใจมนุษย์นะคะ เออ แล้วลางสังหรณ์คุณเข้มแข็งมากด้วยนะคะ ชาวมีนเนาะ หลายๆคนนะคะ มีลางสังหรณ์ดี มีเซนส์แรงนะคะ มีเขาเรียกว่ามีพลังจิตใจที่เข้มแข็งน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองในสิ่งดีๆ มันต้องเป็นไปอย่างนั้นแน่นอนนะคะ ส้มก็เชื่อแบบนั้นเนาะนะคะ ขอบคุณชาวมีนมากๆที่ดูคลิปส้มนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวมีนทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ โชคดีและร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ